นี่เลยค่ะทุกคน เจลลี่โยเกิร์ต mix fruit ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู เทขอเทเพราะมันหนัก นี่ถุงหนึ่ง ป้าบ ซื้อมาทำไมต้อง3ก่อน ซื้อมาทำไมต้อง3ก็เพราะเขาจัดโปรไง ซึ่งเราเป็นคนบ้าโปรโมชั่นมากแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มมาก ก็เลยซื้อมาเลยจ้า ทุกคน3ถุง หนัก ความหนักนี้ คน แล้วคือ1ถุงอ่ะ มีทั้งหมด62ชิ้นแถม2ชิ้นเป็น64ชิ้น คือเราอ่ะทุกคนเป็นคนที่ชอบกินเยลลี่แบบนี้มากเดี๋ยวให้ดู นี่ คือเราเป็นคนที่ชอบกินเยลลี่แบบนี้มากชอบไปใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็กินตอนเย็นๆมันอร่อย นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะให้ดูถุงก่อน นี่ เขาก็จะเขียนนะคะเป็นเจลลี่โยเกิร์ตเนาะ เนี่ยข้างในแบบดู น่าทานมาก ดูดิ เนี่ย มีหลายสีมาก เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบหลายรสชาติเลยนะมีแบบแอปเปิ้ลองุ่นส้มมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ แล้วใดๆเลยคือถือถุงอยู่เนี่ยหอม เฮ้ยคือเขาเหมือนหอมออกมา โอ้น่ากินนะทุกคนแกะเลยชิม แต่เราจะชิมแบบที่ ยังไม่ได้เอาไปใส่ตู้เย็นนะทุกคน ถ้าใส่ตู้เย็นมันจะอร่อยกว่านี้ไงปกติแล้วเพราะมันเป็นเยลลี่เนาะ นี่ทุกคน ว้าวให้ดูข้างใน นี่ โอ้กลิ่นหอมมาก โอ้ นี่นะทุกคนเราจะไม่นับให้ทุกคนดูแล้วนะเพราะว่าเขาเขียนอยู่แล้วว่ามีกี่ชิ้นเนาะ64ชิ้น นี่ทุกคนเขาก็จะมีเขียนแบบเนี่ยองุ่น อันนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจมะพร้าวเหรอมีมะพร้าวด้วยเหรอไม่รู้เหมือนกันนี่สีเหลือง มีสีเขียว มีสีสีป่ะ แล้วก็มีส้มนะทุกคน มีแบบว่าเนี่ยมีสีส้ม แล้วก็มีสีเหลือง แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็มีสีม่วงนะ นี่ จะชิมให้ดูนะ สีส้มก่อน ไม่รู้ว่าเป็นมะม่วงหรือเปล่า หรือส้ม อุ้ยทุกคน เขามีน้ำแบบเยิ้มๆๆๆออกมาด้วย เอ้ยอยากให้ทุกคนเห็น มันน่ากินมาก เนี่ยทุกคนดูน่ากินมาก เนี่ยแบบ ว้าว <laughs> สนุกเลยทีเดียว อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงนะ เขาจะเป็นเยลลี่แบบนุ่มๆอ่ะทุกคน ไม่ได้แบบว่าเยลลี่แบบแข็งๆอ่ะเป็นแบบนุ่มๆ เยลลี่เยลลี่เลยอ่ะแบบ เด้งดึงเด้งดึงอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาไปใส่ตู้เย็นอาจจะแบบ เย็นๆนิดนึง อันนี้แบบว่ามันดูแบบ เด้งดึง อันนี้สีขาว เปิดก่อนดม กลิ่นอะไรอ่ะ ลิ้นจี่เหรอ ไม่แน่ใจนะทุกคน นี่ เนี่ยทุกคน เนี่ย ชิมชิม น่าจะเป็น แต่มันเหมือนลิ้นจี่นะ อันนี้ไม่แน่ใจสิคะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเรากินมะม่วงไปแล้วเมื่อกี้ เขามี5รสชาตินะ แอปเปิ้ลหรือเปล่า ไม่ใช่แอปเปิ้ลสีเขียว งั้นเราต้องชิมแอปเปิ้ลแล้วถึงจะรู้ โอ๊ย โอ๊ย <laughs> ใจเย็น นะ <laughs> แม่มันกระเด็นใส่ฉัน <laughs> สีเขียวนะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียว เดี๋ยวเป็นแอปเปิ้ลเขียว สีม่วงเป็นองุ่น นะสีม่วง โอ้ย เราบีบแรงอีกแล้วว่า ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ นี่เกียเช็ดหน้าแล้วอะ <laughs> นี่นะทุกคน นี่เขาจะมีความแบบ เด้งดึงเด้งดึงอะ เป็นเยลลี่แบบเด้งดึงเด้งดึงเลยอะ อร่อย อันนี้น่าจะเป็นส้ม หรือมะม่วง แต่เมื่อกี้เรากิน รอบนี้จะไม่บีบ <laughs> เมื่อกี้บีบแล้วแบบ โอ้โห อร่อยนะ เอาจริง คือเขาจะเป็นเยลลี่แบบเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า กัดแล้วแบบว่าแข็งอะไรอ่ะ เพราะว่าเยลลี่แบบบางชนิด บางยี่ห้อเขาก็จะมีความแบบหนึบๆนิดนึงเนี่ย แต่อันนี้คือแบบว่าเด้งดึงเด้งดึงเลย ใครชอบแบบเยลลี่ที่แบบกินง่ายๆ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วก็อร่อย มีความหวาน แล้วก็มีกลิ่นผลไม้เนาะ คือเขาเป็นเยลลี่โยเกิร์ตไง ใช่ เขาก็เลยมีความแบบว่าเด้งดึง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 เนี่ย ทุกคน มีความแบบ เด้งดึงมากกว่าเยลลี่ปกติ เพราะเขาเป็นเยลลี่โยเกิร์ต ใครที่ชอบสามารถตามไปซื้อได้ ถือว่าอร่อยเลยนะ แต่ละรสอ่ะ คือจะมีรสชาติที่แบบว่า แล้วแต่ว่าใครจะชอบรสไหน แต่เราอ่ะ เรารู้สึกว่าเราชอบสีเขียว เราชอบสีเขียว เรารู้สึกว่าสีเขียวหอมดี แต่ที่จริงก็หอมทุกสีนะ แต่แบบเขาจะมีความหอมแบบเฉพาะตัวของแต่ละสี นี่สีเหลืองสีอะไรเงี้ย ตามไปซื้อกันได้ ราคากรุบกริบมาก